คือฉลามเพชรซอราชภูมิครับวันอาทิตย์นี้ศิษย์มวยไทยเจ็ดสีคู่ที่สครับพบทางด้านชัดชัยอรักที่บันเทิงครับที่กัดตัวพบกันร้อยยี่สิบห้า Hey, bye. Hey. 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 เร็วเร็วทางน้ำเลยไอ้สาระจิรดาบัตเป็นหวัดเออสารเปลือยยิมเลยเดี๋ยวผมสาระเพลือยยิมสาระเปลืมสาระฉลามเพชรชื่อไอ้ค่ายเดิมนี่สอรเปลือยยิมไปนี้ก็สอนราชภูมิใช่<ะ>ไปนี้ซ้อมมากี่วันเอ่ยประมาณเดือนกว่า เดือนกว่าอุบปั๊มปูซ้อมเราก็มีใครบ้างครับมีทีลวันมีแสเอ่ก็น้องช่วยดูครับอาทิตย์นี้ชกค,คู่ที่สองศึกมวยไทยเจ็ดสีพบกับชัดชัยน้อยลัคก,กี้บันเทิงเราเคยโชคกับเขาไหมเคยชกโชว์เคยชกโชว์วันนั้นก็ไม่มีการตัดสินนะใช่ที่กัดที่โชคกันเท่าไหร่ครับนั้น่าจะร้อยยี่สิบห้าประมาณร้อยยี่สิบห้าวันอาทิตย์นี้ก็ร้อยยี่สิบห้าช่องเจ็ดนี้เราเคยไปชคยังเคยชกค,ครั้งหนึ่ง วันนั้นชกกับใครครับสิงห์สำโรงสิงห์สำโรงเราก็ชนะคะแนนไปนะวันนั้นอาทิตย์นี้ร่างกายตอนนี้เป็นไงบ้างกว่าจะถึงวันโชคก็น่าจะเต็มร้อยนะเต็มครับผมน้ำหนักตอนนี้นี่เกินอยู่ประมาณเท่าไหร่ประมาณสองโลอ๋อประมาณสองโลไม่มีปัญหาเนาะวันนี้แค่วันอังคารกว่าจะถึงวันอาทิตย์ก็น่าจะพอดีครับผมปีนี้อายุเท่าไหร่ครับยี่สิบสอง ยี่สบสองส่วนสูงครับผมร้อยเจ็ดสิบเอ็ดน้ำหนักปล่อยๆครับประมาณหกสิบเอ็ดชกมวยมาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วครับสี่สิบกว่าครั้งสี่สิบกว่าครั้งเป็นคนจังหวัดอะไรครับเป็นคนหนองคายหนองคายอ่าฝากถึงแฟนคลับที่ติดตามเชียร์วันในที่นี้หน่อยครับก็ฝากเชียร์เป็นกําลังใจผมเ,เต็มที่แน่นอนครับขอบคุณมากครับ